สวัสดีค่ะ บริษัท ChanCon จำกัด และบริษัทเกรตติ้งไทยจำกัด ตะแกรงระบายน้ำสำเร็จรูปที่สุดของคุณภาพระดับโลก เราเริ่มต้นจากคำถามที่ว่า คุณภาพของตะแกรงระบายน้ำคืออะไร และจะทำอย่างไรให้สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่แตกต่างกันได้ ผลลัพธ์คือ ChanCon ได้ปฏิวัติตั้งแต่การออกแบบตะแกรงให้กลายเป็นงานศิลปะที่สวยงาม การเลือกใช้ 5 วัสดุที่เป็นนวัตกรรมใหม่ มีน้ำหนักที่เบาและมีคุณสมบัติที่เหมาะสมแต่ละสภาพพื้นที่ จนกระทั่งเปลี่ยนวิธีการติดตั้งและบำรุงรักษา ในงบประมาณที่ลูกค้ากำหนดได้ทันที หากลูกค้าสนใจสินค้าและต้องการคำแนะนำเพิ่มเติม กรุณาติดต่อสอบถามที่เบอร์ 02-451-0780 หรือทางอีเมล address mkt@chancon.co.th ค่ะ และเข้าไปเยี่ยมชมผลงานของเราได้ที่ www.chancon.co.th www.gratingthai.com ขอบคุณค่ะ